สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอกนะครับ วันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูนะครับก็ขออนุญาตพวกเรานะครับอัดวิดีโอสอนนะครับในใบงานชวนคิดตัวประกอบป หก นะครับต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ เป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับของตัวประกอบนะครับในเรื่องของหรมครนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ หัวข้อแรกนะครับเป็นโจทย์ปัญหาหรมนะครับโจทย์ปัญหาหรม มักมีคำว่าอะไรนะครับมักมีคำว่าอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา เขียนคำสำคัญกันเลยนะครับโจทย์ปัญหาหรมนะครับก็จะมักจะมีคำว่านะครับ แบ่งของนะครับมีคำว่าแบ่งของ มีคำว่าแบ่งนะครับมีคำว่าแบ่งของอะไรอย่างนี้ครับจัดของ มีคำว่าจัดของ ตัดลวด ตัดเชือกนะครับพวกนี้นะครับก็จะเป็นคำ สำคัญนะครับในเรื่องของหรมนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีคำว่าแบ่ง จัดของตัดลวดตัดเชือกนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะมีโจทย์ปัญหามาให้เราดูหนึ่งข้อนะครับ มีลูกแก้วนะครับมีลูกปัดในแก้วไม่ใช่ลูกแก้วมีลูกปัดในแก้วสามใบ ใบแรกมีสี่สิบเก้าเม็ดใบที่สองมีสี่สิบสองเม็ด ใบที่สามมีหกสิบสามเม็ด ต้องการจัดใส่ถุงถุงละเท่าๆกันให้ได้มากที่สุดและหมดพอดีโดยไม่คละชนิดกันจะจัดใส่ถุงละกี่เม็ดและจัดได้กี่ถุง อ่าเรามาดูวิธีทำเลยนะครับ วิธีทำนะครับในเรื่องของหรมนะครับอ่าตัวนี้นะครับว่า ข้อนี้นะครับคุณครูก็จะแสดงวิธีหารสั้นเลยนะครับ อ่าก็จะมี เม็ดแรกนะครับสี่สิบเก้า เม็ดที่สอง สี่สิบสองและก็เม็ดที่สามนะครับหกสิบสามนะครับ keyword ของข้อนี้นะครับ keyword ของของข้อนี้ก็คือว่า จัดใส่ถุงนะครับอ่าจัดใส่ถุงเท่าเท่ากันด้วยนะครับเท่าเท่ากัน ให้ได้มากที่สุดด้วยอ่ามีคำมากที่สุดด้วยนะครับ และพอดีหมดพอดีก็คือไม่มีเหลือเลยนะครับ หมดพอดี จะจัดได้ถุงละกี่เม็ดและจัดได้กี่ถุง นะครับเราก็มาหาหอรมอเลยครับนำจำนวนเฉพาะนะครับมาหาร ในที่นี้ สี่สิบเก้า สี่สิบสอง หกสิบสาม ดูแล้วแม่ไหนครับที่สามารถนำมันมาหารได้ทั้งหมดเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแม่เจ็ดนั่นเองนะครับ เจ็ดนะครับ ห้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เก้า หกสิบสามนะครับทีนี้เราก็ดูตัวที่เหลือนะครับตัวที่เหลือนี้เป็นเจ็ด หก เก้าถ้าไม่มีตัวใดที่มาหารทั้งสามตัวนี้ได้ลงตัวเราก็สรุปได้เลยนะครับว่าหอรมอ ของ อ่านี่หาหอรมอนะครับ สี่สิบเก้า สี่สิบสอง และหกสิบสาม คือเจ็ดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะนะครับ อ่าจัดใส่ถุงเท่าๆกันให้ได้มากที่สุดและพอดี โดยไม่คละชนิดกันจะได้ จะจัดใส่ถุงละกี่เม็ดก็คือนะครับ ถุงละ เจ็ดเม็ดนะครับอ่าถุงละเจ็ดเม็ดนะครับ ใบแรกก็คือ มีสี่สิบเก้าเม็ดนะครับก็ใส่ลงไปเจ็ดนะครับใบที่สองก็ใส่ลงไป อ่า เจ็ดแต่ว่าจะได้กี่ถุงนี้ก็มาดูกันนะครับก็คือนำตัวนี้นำเลขที่เหลือนะครับเจ็ด หก เก้านี้มาบวกกันอ่า เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบก็คือ จะจัด ใส่ถุงนะครับ จะจัดใส่ถุงละเจ็ดเม็ดนะครับ ลูกปัดถุงละเจ็ดเม็ดนะครับ <coughs> จัดได้นะครับจัดได้ก็คือ เจ็ดบวก หกบวกเก้านะครับเท่ากับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็น ยี่สิบสองนะครับ อ่ายี่สิบสองถุงนะครับ บอกว่าจัดใส่ถุงเท่าเท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของ โจทย์ปัญหาหอรอมอหรือว่าตัวหารร่วมมากที่สุดนะครับ ก็เอามาใช้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาในเรื่องของของการจัดใส่ถุงละเท่าๆกันนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับเป็นในเรื่องของ ตัวคูณร่วมน้อยนะครับตัวคูณร่วมน้อย ข้อนี้ให้พวกเรานะครับ ไปทำแล้วก็โพสต์ลงส่งลงใต้โพสต์นะครับตัวคูณร่วมน้อย คอรนอนะครับ คือ ตัวคูณนะครับ ตัวคูณร่วมนะครับที่ มีค่าน้อยที่สุดนะครับ ที่มีค่าน้อยที่สุด วิธีการหาคอรนอนะครับ วิธีการหาคอรนอมีสามวิธีนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับโดยการหาตัวประกอบนะครับ ที่น้อยที่สุดนะครับ โดยการหาตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบร่วมที่น้อยที่สุดนะครับ วิธีที่สองนะครับ โดยการแยกตัวประกอบครับ โดยการแยกตัวประกอบก็คือทำให้อยู่ในรูปของการคูณนะครับ แล้วก็ข้อที่สามครับ โดยการหารสั้นครับ โดยการหารสั้นนะครับ ทีนี้ โจทย์ข้อนี้นะครับ จงหาคอรนอของ สิบสอง สิบหก และ สิบแปด นะครับให้พวกเรานะครับ หาเองนะครับแล้วก็ถ่ายรูปลงนะครับอันนี้ก็จะหารสั้นนะครับ สิบสอง สิบหก สิบแปด นะครับเราก็เริ่มจากจำนวนเฉพาะสองนะครับ สอง หก สิบสอง สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด นะครับ คอรนอนะครับถ้ามันหารมีสองตัวที่หารลงได้อีกนะครับก็ให้หารนะครับ ก็คือมี หกกับเก้าอ่าอย่างนี้นะครับ ก็แม่สามนะครับ แปดมันหารไม่ได้ก็ดึงลงมานะครับคือว่าถ้ามันคอรนอเนี่ยจะต่างจากหรมคือถ้ามีสองตัวสามารถหารลงได้อีกเราก็ต้องหารนะครับ อันนี้ก็สาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้าอ่ามีสองตัวหารได้ไหมอ่าสังเกตนะครับก็จะมีสองกับแปดนั่นแหละที่สามารถหารได้ถ้ามันหารไม่ได้นะครับเราก็ดึงลงไปเลย แล้วคอรนอก็คือนำจำนวนนะครับทั้งหมดที่ที่เหลือหลังจากการหารนะครับทั้งข้างหน้านะครับ อ่าทั้ง อ่าทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านที่มันเหลือนี้มาคูณกันหมดเลยนะครับ อ่าที่เราหารเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ อ่าคุณครูก็ได้แนะนำนะครับ ให้นะครับให้ดู นี่ก็หารต่อลงไปอีกนะครับก็จะมีแม่สูตรคูณก็คือสองกับแปดที่สามารถหารต่อได้อีกนะครับให้เราไปทำแล้วก็ส่งลงใต้โพสต์นะครับตัวนี้ ส่งใต้โพสต์นะครับห้าคะแนน อ่าห้าคะแนนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ โจทย์ปัญหาคอรนอโจทย์ปัญหาคอรนอ มักมีคำว่าอะไรครับ keyword สำคัญนะครับก็จะมีคำว่า เจอกันนะครับคำพวกนี้นะครับ เจอกันนะครับ พบกัน พร้อมกันนะครับ พร้อมกันนะครับ เจอกันพบกันพร้อมกันนะครับพวก จำนวนที่น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้เรามาดูโจทย์เลยแล้วกันนะครับนาฬิกาสามเรือน ตั้งปลุกทุกๆสิบห้านาที ยี่สิบนาทีและสามสิบนาที ถ้าปลุกพร้อมกันเห็นไหมครับก็จะมีคำว่าพร้อมกัน พร้อมกันนะครับ ครั้งแรกเวลาหกนาฬิกาอีกนานเท่าใดจะปลุกพร้อมกันอีกครั้งและปลุกพร้อมกันในเวลาใดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องหาคอรนอนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ หาคอรนอนะครับข้อนี้ นะครับก็จะได้ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบนะครับ เราก็นำแม่ไหนครับมา มาหารครับ นำจำนวนเฉพาะห้าได้นะครับอ่าห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า หก สามสิบอ่ามีตัวที่หารได้อีกนะครับก็คือสามกับหกนะครับ แล้วเราจะเลือกนะครับถ้ามันมีคู่หารได้เราก็หารนะครับ สาม หนึ่งได้สาม สี่หารไม่ได้ก็ลงมา สาม สองเป็นหกนะครับ หารได้อีกนะครับ สอง หนึ่งลงมานะครับสอง สองเป็นสี่ สอง หนึ่งเป็นสองอ่าหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อ่าคอรนอนะครับ ดังนั้นนะครับครนของ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ คือนะครับ เอามาคูณเลยนะครับห้า สาม สอง อ่า สอง หนึ่งไม่เอานะครับเพราะว่ามันก็คูณก็ได้ตัวเดิมนะครับ ก็จะได้นะครับ ห้าคูณสามคูณสองคูณสองเท่ากับ นะครับ ห้าคูณสองตัวนี้ครับเป็นสิบนะครับ สาม สองตัวนั้นเป็นหก หกมาคูณกับสิบได้หกสิบนะครับ คำตอบคือ อ่าคำตอบนะครับ จะปลุกพร้อมกันเวลาใดนะครับอันนี้เป็นนาทีนะครับหกสิบนาที อ่า ครั้งแรกปลุกพร้อมกันหกนาฬิกาแสดงว่าอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงนาฬิกาจะปลุกอีกครั้งเพราะฉะนั้นถ้าครั้งแรกปลุกหกนาฬิกา อีกนานเท่าใดจะปลุกพร้อมกันอีกครั้งนะครับ เราหาได้คอรนอคือหกสิบนะครับอตอบ คอรนอ คือ หกสิบนาทีนะครับ อีกนานเท่าใดนะครับ จะปลุกพร้อมกันอีกครั้งก็คือหกสิบนาทีนะครับและปลุกพร้อมกันเวลา อ่า ก็บวกไปอีกหกสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็คือเจ็ดนาฬิกานะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ น นะครับ โอเคนะครับสำหรับโจทย์นะครับในเรื่องของครนนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ก็ให้พวกเรานะครับดูตามนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกครั้งนะครับ สำหรับ นะครับ ตัวนี้นะครับก็สำหรับสามารถหยุดนะครับแล้วก็ ดูนะครับหยุดแล้วก็เขียนตามได้อีกครั้งนะครับ ส่งตัวนี้นะครับใต้โพสต์เดี๋ยวคุณครูจะสร้างโพสต์แล้วก็ให้พวกเรานะครับ ให้พวกเรา นำไปตอบนะครับอันนี้ก็สามารถหาได้นะครับหาได้อีกเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าพวกเราจะทำได้ไหมสำหรับคุณครูวุฒินะครับก็ขอจบการบันทึกการสอนนะครับในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขอบคุณนะครับนักเรียนที่เข้าไปรับชมนะครับแคปหน้าจอมาให้คุณครูด้วยนะครับสวัสดีครับ